ก็โหดอ่ะ
เนี่ย
ก็โหดดี
ยังอีกเก๋เดี๋ยวมันใส่ skill เลย เดี๋ยว50
อ๋อไอ้ skill ที่มันโกงคือพายุใช่ปะ ผลทราย แล้วมันก็กิน stamina เยอะมาก
ไม่เกลียดมีดคาร่า
วายมันทำให้เวกกระเด็นแล้วมันก็โดน combo ต่อเหรอ
ใช้ skill ฮาคิลอย
เป็นเกิดหรือยัง
โอ้มาเจ็บฝน มาเตะฝนจะเจอไอ้พวกประเภทแบบเนี้ยกูโคตรเกลียดเลยเดี๋ยวเบสจะมาล้างแค้นก่อน ถ้าเบสเป็นไปได้ก็คือขอให้พระเจ้าเนี่ยช่วยให้ดวงรู้สึกดีได้มีคาร่าไปแก้แค้น จริงๆนะคือมันไม่ให้เอาไปแก้แค้นหรอกนะแต่เบสแค้นไงคนแค้นเหรอพี่ อยู่ๆแม่งก็มาใช้ skill ใส่ อ๋อ อ๋อ แป๊บนึงนะแป๊บ เดี๋ยวขอลองคิดอีกรอบก่อน อีกคนนึงเดินได้นะอีกคนนึงอ่ะแปลว่าคนนั้นเขาไม่ได้เป็นคนใช้ฮาคิราชัน แล้วทำไมเขาเดินได้
แอลลี่ไงเบสแอลลี่แอลลี่
เดินอยู่ใน กูเกลียดแฮกเลย
แอลลี่เบสแอลลี่
เอ็นนี่ละ
ไม่ไอสองคนนั้นน่ะมันแอลลี่กันหรือเปล่ามันไม่โดนถ้าเกิดมันแอลลี่แล้วฮาคิราชามันจะไม่โดนอีเพ
ประกบด้วย ไม่นะเขาไม่เห็นเขาใช้ skill การโจมตีกันอยู่เลย
ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็อาจจะ bug ก็ได้
ปาเคียแล้ววะนั่นอ่ะ เพราะเป็นว่าผล ดักก้อนนี้ถือว่ามันเป็นของเบสไปแล้วไม่ติดเป็นของพี่งั้นเบสจะไม่กินแล้วนะเบสเอาผลทรายมาใช้ดีกว่า แต่ผล
อ๋อผลทรายมันจะมี skill หนึ่งเป็นทรายดูด
ใช่เป็นสะดุด
damage มันก็
ส่วน EF ที่บินได้
อ๋อ skill มันแบบเออมากสำหรับพี่อะนะ ให้เทียบระหว่างผลกาวกับผลนี้พี่ชอบผลกาวมากกว่า มันดูโอเคกว่าผลกาวมันมีส
เกิด
ไอ
มันเกิด 100
skill R มันดูไม่มี damage อะ skill R มันไม่ขึ้น damage ให้
ล่ามมันเกิด 100% ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เกิด100% อ๋อ
มัน drop ไหมอ่ะไอ้นั้นอ่ะสมุด
ไม่อะไม่ drop
กูจะไปถึงไหมสงสัย
อืมโดนทรายดูดไป โดนดูดไปอีกทีปุ้ม
เออไม่สิเดี๋ยวนะพี่ใช้หัวทรายเหรอ
ใช่
พี่จะเอาผลมังกรพี่
แล้วพี่ก็ แล้วพี่ก็เอาผลทรายมาตีบอสอันนี้อยู่แบบโดยห้ามโดยไม่ใช้เคียวหรืออะไรทั้งนั้นเลย
บอสแหละ
ลำบาก เดี๋ยวไม่ต้องมาช่วยพี่เด้อพี่ตีสวอตมาสเตอร์
อันนี้บอสอะไร สวรรค์มาสเตอร์ ก็เข้าง่ายเลยนะพี่เบสคิดว่านะมันน่าจะหยุดแซนมันไม่ใช่ดิ หนึ่งก็คือมันน่าจะหยุดการเคลื่อนที่ของแซนได้แล้วก็น่าจะขาลาด้วย
คาร่ามันจะมี skill หนึ่งซึ่งพี่เกลียดมากมันจะเป็น skill แบบ warp มาแล้วมันก็จะจับอ่ะมันจะทำ damage รัวๆเลยเว้ยมันแบบจะฟันรัวๆแล้วก็จับ damage แล้วมันก็จะทำให้กระเด็นอ่ะโคตรเกลียดอ่ะ
ดาบก็มีพี่ดาบอะ แล้วมันจะมีเหมือนถ้าอันติดบัฟแบบพี่คือมันจะทำให้ตาแบบคือตาแม่งจะเปลี่ยนอะปากไม่มี
ใช่ใช่ใช่อันนั้นมันก็จะเป็นการเปลี่ยน skill ไปเลยมันจะแบบ skill มันจะโหดขึ้นแรงขึ้นนู่นนี่นั่น
แต่ปัญหาก็คือ stamina น่าจะลดเยอะพอสมควรเลยนะนั่นอะ
เบสมา PVP กับพี่ด้วยขนทรายนี่ <laughs>
คือแค่โดนจับทีเดียวมันก็รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยว set spawn ไปก่อนก็ได้
กูก็ยิ่งแหลกๆอยู่ด้วยนี่มึงเอามาฆ่าคนแหลกเลยนี่หว่าไม่ต้อง
ไม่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 พี่จะใช้แต่ผลจะใช้แต่ผลใช้แต่ผล
ได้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  งั้นไปเลิกแอลลี่ดีกว่า
โอเคบอกว่าพร้อมก็พร้อมเด้อ ห้ามใช้ฮาคิราชันด้วยถ้าเกิดพี่เผลอกดโดนก็คือนั่นแหละ
เดี๋ยว
พี่จะไม่โจมตี
ขอเบสขอ test skill ก่อน
ก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็ skill F เป็น skill บินแล้วก็อย่าบินหนีด้วย
อีเบสช่วง อีเดี๋ยวรอ skill เบสกลับมาก่อน
โอเค
ห้ามใช้อย่างอื่นใช่ปะ
ใช่ใช้ได้แต่ผล เริ่มเลยไหม
ไม่แบบ ถ้ากูโจมตีมึงไปแล้วมึงใช้ฮาคิสังเกตแบบอันนี้เริ่มทันทีเลย
โอเค
อ่ะ
หนึ่งสองสาม ใช้โซได้เด้อใช้โซวาร์ปได้
น่ะ ไหนบอกห้ามใช้อย่างอื่นยี่ผี อันนี้ เดี๋ยว
เอาให้อยู่
อันนั้นกด skill ผิดหรอ
ใช่
พี่เมื่อกี้แล้วยังนะ
ปึ๊บ อ๋อพี่ก็ไม่ได้แอรี่เบสอยู่แล้วนะ ทำไม skill มันเบา
เบาเกิน
ๆทีละ2,000ทีละ2,000ทำไม skill มันเบา
เป็น skill จับล็อกไงไออันที่เบสคิดอะคือมันจะเป็น skill จับล็อกเท่านั้นอะพี่คือของเบสอะคือเบสอะเอาจริงๆนะ
ๆไม่รู้อะแต่พี่ใช้
กดผิด
skill ไม่ค่อยโดน
นี่ก็เหมือนกันเลยอะ
อืมจริงๆอืม อ่ะโดนจับไปด้วยกันอ่ะ ทำไมมัน damage มันดูเบา
หนีไม่ได้อะ
ๆเออทำไม damage มันดูเบาๆจัง
เบาเกินเบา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 
เมื่อมาเทียบกับผลทรายกับผลกาวเนี่ย โดนกูโดนกู โดนกูปึ๊บหลบแล้วหนีแล้วหนีแล้ว จะแตก ดูเลือดพี่ดิ
ยันเนี่ย เดี๋ยวบอกห้ามหนีไงพี่งั้นเบสบินตามมันจะ
อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ โซหนี
ไม่โอ้
โซหลบ ปิ้ว โอ้โห <laughs> แล้วมันใช้ skill เดียวกันด้วยปึ๊บอืม เออ อืมโดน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 อยู่ก็พอๆกันแล้วมั้งเนี่ย
พอๆละ
อุ้ย ปึ๊บ เช็ดโอ้เช็ด
โดนอยู่
โอ้เช็ด ไม่วืดวืดกันหมดอะไม่คิดว่าไม่น่าจะมีใครตาย
เบสก็ว่างั้นแหละแต่ก็ลองพยายามแบบ
ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะเอา หลบหลบหลบ
โอ้ไอสัตว์ใช้แก๊ปโปดหนีผี ครั้งที่แล้วมึงก็ใช้แก๊ปโปดเดินนี่ไง
ปึ๊บอืมโดนโดน
มันดูดมาศูนย์กลางด้วยนี่หว่า
ใช่มันดูดแบบมันจะดูดไปเลยอ่ะมันดูดแบบหนีไม่ได้อ่ะ คือถ้าเกิดโดนก็คือโดน skill ดาบแล้วอ่ะ ประมาณ
เดี๋ยวนะงงแป๊บนึง มึงใช้แก๊ปโปดหนีอะกูจริงๆนะให้เดานะ คือพี่จะใช้แก๊ปโปดเดินก่อนสุดท้ายแล้วก็จะใช้โซเพื่อหนีอะเยี่ยเก๋ มึงนี่แม่งเยี่ยมจริงไง
เบสก็ใช้ไปสิไม่ได้ห้ามแดดได้เนี่ยแดดได้โอเค
ก็มึงไม่ได้บอกกูนี่ไม่ได้บอกตั้งแต่ต้นเกมสุดท้ายกูรอเสียเลือดก่อนค่อยบอก อ๋อ
ก็มึงไม่ถาม
กูนี่ ใครมันอยากถามหรอกเขา มึงใช้เกียร์โปดได้ใช่ปะ
ใช่
นี่แม่งไม่ตายหรอกไอ้ผี
ปึ๊บว่าเอา ตายแล้ว หลบหลบหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้นแหลกแล้วมึง
เออ ลืมเปิด เดี๋ยว
อะไร
นึกว่าสกีตะกี้ไม่มี damage
ดักข้าง
เออ จบ เดินวนจงกรม
โอ้ยเหี้ย เกิดตัด เฮ้ยพอจริงแล้วแบบอะไรประมาณนี้
ตะกี้ทรายจมดินหรือเปล่า skill พี่มันมุดดิน
นั่นแหละ